างมือเนี่ยสำคัญนะครับ เรื่องพระปู่เอี่ยมเคย เคยได้พูดไปบ้างแล้วนะครับ แต่อาจจะไม่เยอะนะครับ การวางแขนเนี่ยเราจะเราจะนึกภาพง่ายๆครับ การวางแขนในแขนเนี่ยจะมี การปั้นแขนที่มีมิติหรือว่ามีกล้ามเนื้อนะครับ เห็นไหมมีกล้ามเห็นไหม พระเนี่ยจะเป็นป้องๆนะครับ แล้วด้านศีรษะของหลวงปู่เนี่ยจะยุบตรงนี้นะครับ เป็นแม่พิมพ์นะครับ พระเนี่ยแม่พิมพ์ประกบนะครับ ด้านบนเป็นจุกนะครับ คือนะครับเป็นจุกเนี่ยคือการเอาออกจากพิมพ์นะครับ แล้วก็ค่อยมาตัดด้านล่างนะครับ ปาดตัดออกนะครับ เป็นพระพิมพ์ประกบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการประกบพิมพ์นะครับ แบบโบราณก็จะมีตะเข็บนะครับ เห็นไหม ตะเข็บ ตะเข็บหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยถ้าตรงลงมาเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เก๊นะ เวลาตะเข็บนะมันต้องบิดมาที่หัวเข่านะครับ เห็นไหม เนี่ยเราจะสังเกตอะไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรก็ได้ต้องบิดมาที่หัวเข่า นะครับ ต้องบิดตะเข็บเขาเรียกว่าตะเข็บบิดนะครับ อันนี้เป็นเป็นต้องบอกว่าเป็นสูตรแบบโบราณเลยนะครับ ในการดูพระต้องมีการประกบพิมพ์นะ